กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีถองจี Chanel ของเราด้วยละกันครับ สนใจอยากเป็นผู้สนับสนุนติดต่อสอบถามราคากันได้ครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปกรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ร้านอาทรนี่ไม่ธรรมดานะครับทุกวันนี้ ครบครันมากๆเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเดนโยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ อี เอส นะครับก็ อันนี้ไว้เช่านะครับสำหรับ ท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้เอาไป ปั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นงานต่างๆนะครับก็ เรียกใช้ได้นะครับ ท่านใดที่หารุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบอยู่นะครับ มีรถขน ไปถึงที่เลยเรื่องราคาก็เบอร์โทรแล้วกันครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเราอยู่กันที่ร้านอาทรอิเล็กทรอนิกส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ บายพาสรอบนอกเมืองเลยครับผมสี่เลน หน้าร้านอลังการใหญ่โต มาเดี๋ยวผมพาไปชมครับสินค้าประจำวันที่ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปีหกแปดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นหกสิบนะครับตัวนี้ก็ เช่าก็เช่าขายก็ขายนะ เรื่องราคาก็ inbox สอบถามกันมาได้นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ ร้าน นะครับก็จะมีอยู่สองที่นะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นโกดังเก็บตู้ลำโพงนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเบตเตอร์เลตนะครับ เข้าเยอะนะพี่น้อง พี วี ยี่สิบเอ็ดครับผม สาวก ห้าพัน อู้ตัวนี้เป็น ห้าพัน อาร์ นะครับ คิว ห้าพัน อาร์ สี่ Channel นะครับ เดี๋ยวเรื่องราคารออาจารย์หมูแป๊บหนึ่ง มีมิกด้วยนะเนี่ยโอ้ พี วี ยี่สิบเอ็ดครับ โอ้รอบนี้ท้ามาเป็นตับเลยพี่น้อง เก้าศูนย์สอง Pro ครับมีทั้งหมดสามแท่นแล้วก็เก้าศูนย์สองนี่ เข้ามาเยอะอยู่นะ นี่ครับอันนี้ก็ มิกดิจิตอลก็พอมีอยู่นะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ติดธุระอยู่ฝั่งโน้นนะครับ อืม โอ้โบกสี่หมื่นหนึ่งพัน รุ่นเขานะครับ บรรยากาศในร้านครับผม เยอะแยะมากมายครับ เลือกชมกันเอานะครับ มือสองนี่อยากให้พี่น้องมาที่ร้านกันเองนะครับจะได้มาดูจะได้มาชมกันเอานะครับนี่ เจ็ดห้าศูนย์ครับผม นั่นก็จะเป็น network นะครับ อุปกรณ์ทำตู้ครับผม อันนี้จะเป็น อุปกรณ์ทำตู้ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น sub ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ตัว ใส่มอนิเตอร์นะครับ จานหมู
ครับ
ทับมีเจ้าของหรือยัง
ครับว่างทุกตัว
ว่างเลยวะ
ครับ
โปรเท่าไหร่ครับ
โปรสามหมื่นสองพันเก้าร้อยบาท
สามหมื่นสองพันเก้าร้อยบาท
ครับ
แล้วถ้าตัวธรรมดา
สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาท
ตัวนั้นเป็นตัวไหนครับ
ก็มีทั้งฟิวทั้งเบเกอร์ครับ
ผมเห็นในตัวสี Chanel ของ Vortex อะ
อ๋อแกโปรเท่าไหร่นะสองหมื่นเจ็ดสองหมื่นแปดนี่แหละเมื่อเช้านี่
ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ราคาห้าพันนั่นแหละ ครับ
เข้าเยอะเลยนะเนาะ
พูดแต่สภาพสวยนะ
สวยจริงตัวนั้นอะ
ตัวการ์ตูนด้วยครับ
โอ้ตัวการ์ตูน
ใช่ทั้งสองตัวเลยนะ
โอ้
สองหมื่นเจ็ดพันห้าทั้งสองตัวเลยราคาเดียวกัน
สองตัวเลย
ใช่ครับสภาพเกือบแกะ
โอ้เดี๋ยวขอไปดูก่อน สวยมากตัวนี้อันนี้ตัวการ์ตูนนะครับ เป็น Vortex นะครับนี่ใครหาอยู่นะ เรารีบเดินกลับมาดูให้เลยครับพี่น้อง นี่โอ้นี่ Vortex ครับผม ห้าพัน อาร์ เอ็ม เอส กับตัว คิว ห้าพัน อาร์ นะครับก็คือ สี่ Channel นะครับ ราคาก็อาจารย์หมูแจ้งเมื่อกี้แล้วนะครับผม หาอยู่รีบเลยพี่น้องเครื่องตัวนี้สวยจริงนะ นี่ใครที่กำลังจะซื้อมือหนึ่งนะครับ มาดูตัวนี้กันก่อนได้นะ พี วี ยี่สิบเอ็ดล่ะครับอาจารย์หมู หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ต้องมาจัดกันเถอะพี่น้อง โอ้แต่มีสี Channel ด้วยดินี่ โอ้ สภาพพี่น้องแต่ละตัวเข้ามา จานหมูพีพีวีพันนี่เท่าไหร่ ไปแล้วบ่ โอ้ ปาดได้ได้ไปเนาะนี่ งามๆเลยพี่น้อง เห็นยายบอกว่า mix อะไรอยู่ใน rack เหรอ mix อะไรอยู่ใน rack compact นี่พี่
อ่าตัวนี้มัน
เหมือนเราเคยถ่ายแล้วนะเนาะ อืมนี่เอา อันนี้ปรูนะครับผม มาจัดกันได้เลยครับ บรรยากาศก็เนี่ยแหละครับ มาเลือกมาชมกันได้นะครับทั้งมือสองทั้งมือหนึ่ง อยากให้พี่น้องได้แวะกันเข้ามาชมได้นะครับ เกี่ยวกับเครื่องเสียงนี่สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ แจ็คต่างๆเพจเพจหลบฝน ไม่ว่าจะเป็นสายช่างนะครับเอาไป ทำตู้ขายก็มีราคาส่งให้นะครับหรือว่าจะเป็นแจ็คต่างๆนะครับนี่ อันนี้จะเป็นสายซัมเมอร์เลยนะครับ นี่ครับผมสิบหกเมตร หนึ่งจุดห้า เมตรเนี่ยครับผม มีให้เลือกเยอะมากครับนี่สายลำโพงก็มี สายเทนะครับนี่หลายยี่ห้อยี่ห้อ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ พวกตระกูล ไมดาสนะครับ มานี่ครบจบที่นี่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะครับ นี่ สาวกตูดฮอนนะครับผม ที โอ เอ โอ้โห เบิ่มๆเลยพี่น้อง แต่เป้งๆเลยครับผม ผมก็จะชอบมาเดินเล่นนะครับพี่น้อง มาเดินชมเผื่อได้เจอตัวไหนที่ ชื่นชอบนะครับก็สอบถามเอานะครับ พี่น้องท่านใดทางออนไลน์ไม่สามารถมาได้ก็ เบอร์โทรศัพท์ที่ลงให้นะครับก็กริ้งกรางกันเข้ามาได้นะครับ สอบถามกันเอาได้นะครับ สถานที่จอดรถหน้าร้านสะดวกสบายเลยครับผมนี่นะครับ สบายเลยครับพี่น้องมากันได้เลยครับผม นี่ อันนี้ก็จะเป็นมิกนะครับ มิกมือสองต่างๆนะครับ ก็จะแพ็คไว้ให้พี่น้องได้มาเลือกกัน ส่วนด้านหลังนี่จะมีในส่วนของ ทรัสก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของนั่งร้านก็มาเลือกกันเอาได้นะครับด้านหลัง ตัวนี้ก็กำลังทำเป็นโดม ทำเป็นที่เก็บของด้วยนะครับนี่ นะครับชุดเวทีจะอยู่ด้านหลังเยอะนะ ใครที่ ชอบสายเวทีนะครับ มีโอกาสก็มาชมกันก่อนได้นะครับ มีเกือบทุกแบรนด์นะพี่น้องนะครับให้เลือกให้ชมนะครับทุกไซส์ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ตู้มอนิเตอร์ต่างๆนะครับ step down นี่ นี่สวยๆเลยนี่อมอต้านี่ หกสิบ เอ็ม แจ่มๆทั้งนั้นครับผม พี เอส พร้อมดังครับ สามพันห้าร้อย นี่ ดอก หกร้อย บวก โอ้ ใบละ สามพันห้าร้อย พี่น้องพร้อมดังเลย ขายดีชุดนี้ อันนี้โปรนะครับ ของค่าย โปรยูโรเทคนะครับ ตัวนี้เป็นห้าแฉกนะครับ อันนี้กำลังทำอะไรให้ลูกค้าโตโวยบ่อาจารย์โบ
ครับ
ของลูกค้า
ไว้หอน
<laughs> วอยกันหอน อืม เอาดอกกิฟหลงเหลือมาจากข้างในนี่ โอ้ หนึ่งแปดหนึ่งสองห้านะ
สิบไว้ห้า
อะไรนะ
ไว้ห้านิ้ว
ร้อยห้านิ้ว
มันเหมือนมันมีเป็นดอกซ่อม
อืม อันนี้อะไรนี่ บิ๊กซาว
บิ๊กซาวบิ๊กชุมแพ
บิ๊กชุมเพบ่เลย
ครับ
โอ้โห
ไว้ห้านิ้วเหมือนกันตัวนี้
ดอก เริ่มเทิมเลยนะครับ นี่ อันนี้มีเจ้าของหมดยางจานหมูนี่
ใช่ไหมครับ
เนี่ย ตรงเนี้ย
ว่างหมดเลย
โอ้ นี่ พร้อมให้มาจับจองกันได้เลยนะครับ ซับวูเฟอร์นะครับ นี่ รุ่นมีน็อต หรือว่าจะเป็นมอนเตอร์นะครับ ของอเมเจอร์นะครับ นี่ โอ้โห เอา อี สามร้อย เอ้ย บี เอ็ม เหลือเยอะได้นี่ แล็กนี่ ใครที่หามือหนึ่งนะครับ มีทุกไซส์นะครับ บอกเลย อาโทนนี้จัดให้ได้เลยนะครับ โอ้ power ตัวนี้นี่ จัดเต็มให้ครับ First Amp Pro เอฟ เอ นี่ สี่ Channel สอง Channel ที ดี เค Microtech นะครับ Jelly Audio เอส อี เอส เอ อี นะครับ Lab Group Pen อย่างเงี้ย โอ้ นะครับ Microtech โอ้ นี่พี่น้อง คิว เอส ซี เยอะแยะมากมายครับ ไมค์ก็เนี่ยแหละครับผม มีให้พี่น้องเลือกกันแบบจุใจกันไปเลยนะครับ มีทุกยี่ห้อ อันนี้จะเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ คอยต้อนรับให้บริการพี่น้องทุกท่านที่มาหาเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับ ก็อาจจะพาชมไม่หมดนะครับ แจ้งราคาบางชิ้น อยากให้เก็บบรรยากาศโดยรวมให้ชมกันดีกว่านะครับ จะได้เป็นแนวทางในการต่อยอดแล้วกันนะครับ นี่เรียงโชว์กันให้เห็นกันแบบนี้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าทุกๆท่านที่กำลังมองหาสินค้ามือหนึ่ง สินค้ามือสอง ของเราก็มีจัดจำหน่ายให้นะครับ เอาของเก่าที่ไม่ได้ใช้มาแลกรีเทิร์นกันก็ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ อ่ะลุยจวดกันเอาเด้อพี่น้องนะครับใครอยากขายก็เบอร์โทรศัพท์ลงให้เรียบร้อย นะครับส่งรูปทักทายกริ้งกรางกันเข้ามาได้นะครับ ก็ จบราคากันที่เท่าไหร่ก็ลองพูดคุยกับเถ้าแก่เอา นะครับ ทางช่องก็พยายามเดินชมเดินดูให้นะครับเก็บบรรยากาศสำหรับพี่น้องที่ ไม่ได้ อาจจะไม่เคยมาเยี่ยมมาเยือนนะครับก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผมอีกหนึ่งร้าน น่าจะถูกอกถูกใจ พี่น้องเราทุกๆท่านนะครับเรื่องราคาก็สินค้ามือสองไม่มีราคาตายตัวนะครับจะถูกจะแพง ตัดสินใจกันเอาเองนะครับ ชิ้นงานทุกชิ้นก็มีต้นทุนนะครับนี่หลังก็มีเหล็กมือสองก็มี เลือกชมกันเอาเด้อพี่น้องเด้อนั่งร้านนี่ นะครับ สนใจตัวไหนก็โทรกันเข้ามา เอาก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับนี่หน้าร้านใหญ่ๆแบบนี้เลยอาทรอิเล็กทรอนิกส์บุรีรัมย์นะครับ สนใจผลงานก็เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ ห้า หนึ่งเน้นให้โทรก่อนแล้วกันครับผม จะด้วย อะไรก็ตามแต่ที่พี่น้องจะติดต่อสอบถามก็ กริ้งกรางกันเข้ามาได้ยินดีให้บริการทุกท่านด้วยแล้วกันครับผมไปแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ